แบบสวยมากนะคะ ผืนที่สองนะคะผืนนี้ผืนที่สองนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นผืนที่สามนะคะผืนที่สาม ลายกาชาดนะคะสวยมากนะคะลายกาชาดนะคะ สวยมากๆนะคะหนาอาบน้ำยาส่งฟรี สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะลายกาชาดนะคะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้าค่ะ ใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังนะคะงานคัดมาแล้วนะคะ ผืนที่สี่นะคะนี่ผืนที่สี่นะคะ อันนี้ก็ทอสอดหางกระรอกเหมือนกันนะคะ